เพื่อนๆคะ ตอนนี้ก็ยืนอยู่ที่ เฮือนฮักตนสองห้องเดียว
เดียว
นะคะ นี่คำขวัญอำเภอ หนองสองห้องนะคะ หนองสองห้องเมืองคู่เมือง หนองหนองสองห้องคู่เมืองลือเรื่องภาพเขียนวังคูนศูนย์รวม ศูนย์รวม นกนกละเลิงเคงเหรอ อ่านสิลูก นามละ นามระเบิงสวนป่านนชาติ ใช่ไหมคุณผู้ชมคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยค่ะ
น้ำระเบิงสวน
ค่ะคำคำขวัญอำเภอหนองสองห้อง
น้ำระเบิงสวนป่านางค่ะ
ค่ะ ก็นี่เป็นที่นั่งนะคะ สวิง ด้านล่างนี่ ก็มีที่นั่งเยอะแยะนะคะ แต่เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ
โคตรสบาย
บ้านหลังค่อนข้างใหญ่ คุณผู้ชมคะเดินขึ้นมานะ ก็ ตรงฉิงไปที่ครัวชอบมากครัวเนี่ย แต่ไม่มีเตา โอเค รู้เลยว่าตรงนี้เป็นครัว แต่ไม่ได้ทำเตาเอาไว้ ตรงนี้เป็นระเบียงต้อนรับแขก แล้วก็ห้องนอน ห้องห้องนอนมีห้องเดียว ปิดเอาไว้ไม่เป็นไร ค่ะ ถ้าคนเต็มห้องนะคะ ก็ออกมานอนข้างนอกได้ กลางมุ้ง นะคะ อ่า ส่วน ส่วนไอเนี้ยเป็นสามบานแบบนี้ ซ้อนกัน หน้าต่าง สามบานซ้อนกัน โอเค เอาเปิดได้ใช่ไหมเอาเปิดดูสิ
ได้ ได้อยู่นี่นะ
อืม เออ โอเค ไม่เป็นไร เราก็ดูนิดเดียวนั่นแหละ
นี่
โอเค
ได้ประมาณนี้
ห้องค่อนข้างใหญ่นะ
แต่มีแต่ฟาง
ลอง
เดี๋ยวเอาอันนี้เอาไปก่อน อันนี้ ชื่อ ใช่ ใช่
มองไปด้านข้างก็เพื่อนบ้านนะคะ สวยงามมากค่ะ ด้านโน้นอีก ลมโกกดีดีคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมค่ะ เราก็จะเดินลงข้างล่างแล้วนะคะ
เอาไปกลับแล้ว เอาผมไปซื้อน้ำ
เอาไปซื้อสิลูก
ฮะ
เขาขายที่ไหน ไปซื้อปะ
อยู่ ตรงนู้นน่ะ
เออ ไปซื้อปะ โอเค โอเคนะคะคุณผู้ชม อ่าเฮียนฮักตนสองห้องนะคะ คำขวัญก็นี่แหละคำขวัญอำเภอหนองสองห้องหนองสองห้องคู่เมืองลือเรื่องภาพเขียนวังคูนศูนย์รวม นกละเลิงเข่ง นามละเบงสวนป่าโนนชาติ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ